นะครับ วันนี้มานำเสนอไดชาร์จ คอมพิวเตอร์ดีเซลนะครับ ตัวนี้ใส่ได้ตั้งแต่ Tiger ดี โฟร์ ดี แล้วก็คอมพิวเตอร์ดีเซลแล้วก็ Vigo ดี โฟร์ ดี นะครับ Vigo ดีเซลนะครับ Vigo ดีเซล Tiger ดี โฟร์ ดี นะครับ Fortuner เครื่อง สองจุดห้า เครื่อง สามพัน นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ใส่ตัวนี้เลย Tiger ดี โฟร์ ดี Vigo ดีเซล สองจุดห้า สามพัน แล้วก็ ไอ้อะไรนะ คอมพิวเตอร์ดีเซลเป็นตัวนี้เลยนะครับ ใส่ได้ ตัวนี้ไซส์ขนาด สองร้อยไอ้ร้อยยี่สิบ แอมป์ตัวนี้ได้ ร้อยยี่สิบ แอมป์สองร้อยยี่สิบ แอมป์เราก็มีนะนะครับ อันนี้ ร้อยยี่สิบ แอมป์นะครับ อันนี้เป็นได แท้บิวใหม่นะครับ ประกัน สาม เดือนจากที่ร้านนะครับ รอบนี้ทำขึ้นมา ไม่มากหนึ่งสองสามสี่ประมาณ แปดเก้าลูกนะครับ ถ้าได้สนใจทักเข้ามานะครับ ราคาไม่แรงเลยนะครับ ราคาไม่แรงเลย แล้วก็ทางด้านนี้ก็จะเป็นคอมพิวเตอร์เบนซินด้วยนะครับ คอมพิวเตอร์เบนซินก็มีนะครับ ถ้าได้สนใจทักเข้ามาด่วนๆเลยนะครับ มีอยู่แปดเก้าตัวนะ สวัสดีครับ